เศรษฐกิจโลกพันปีครับผม ตลาดหุ้น
หุ้นอะไร
หุ่นยนต์
หุ้นยนต์ ตลาดหุ้น
หุ้นอะไร
หุ่นยนต์
หุ้นยนต์ อะไรเล่า ตลาดหุ้น
หุ้นอะไร
หุ้นยนต์ เรียนออนไลน์ก็ไม่โรสวัสดีครับ
เย้แมนเย้แมน
ผมประวัติศาสตร์กีฬาเลิศวันนี้จะกลับมาสอนทุกๆท่านอีกครั้ง ซึ่งวันนี้หนังสือที่ก็จะเอามาคือหนังสือ อ้าวหน้าปกหายไปไหนอะ เศรษฐกิจโลกพันปีครับผม
ตลกมากมั้งไอสัตว์
จ่าเจ๊ปาม โดยเพจลงทุนแมนก็จะเป็นเกี่ยวกับเศรษฐกิจโลกของทั้ง หนึ่งพัน ปี ก็อ่านแล้วก็โอ้โหได้ได้ความรู้ทางประวัติศาสตร์เยอะ
อืม อืม
ทุกครั้งที่เวลาเราได้รู้เรื่องประวัติศาสตร์จะทำให้รู้ว่าแบบว่าเราเข้าใจว่าพวกเรานี่มันเล็กจ้อยแค่ไหน แล้วก็มีความผิด
อืม
เล็กจ้อย
พลาดอะไรที่เขาเคยทำมาแล้วเราก็อย่าทำกับมันอีก กติกาเหมือนเดิมก็คือ ผมถามคำถามไปพวกคุณ พวกคุณก็จะต้องเดิมพันออกมา ใครเดิมพันเยอะก็มีสิทธิ์ตอบ ใครเดิมพันน้อยก็จะลดหลั่นลำดับของการตอบกันลงมา
อืม
แล้วถ้าเกิดคุณลงมาปุ๊บคุณตอบถูกสมมุติคุณลงมาห้าเส้น
อืม
คุณก็มีสิทธิ์เอาคะแนนห้าคะแนนเนี่ยจากคนที่เหลือได้ จะเป็นสาม
โอเค
สอง สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์อะไรได้หมด
แล้วแต่
โอเค
แล้วแต่แต่ถ้าคุณตอบและมีสิทธิ์ตอบแล้วคุณตอบผิดคุณก็ต้องเสียเท่าที่คุณเดิมพัน
อืม อืม อืม
อ่าซึ่งวันนี้จะไม่ใช่การดีดหนังกระติกเหมือนครั้งที่แล้วแล้ววันนี้จะเป็นการอะไรจิ๋ว
โอเค อืม จะเป็นการเขียนอายไลเนอร์ที่ตาไปเรื่อยๆเออ
สมมุติบอกห้าเส้น
ก็ถ้าสมมติแพ้ก็ต้องโดนขีดที่ตาห้าเส้น
อ่าโอเค
ไปเรื่อยๆเฉพาะบริเวณตาเท่านั้น
ไอ เอาแล้วถ้ามันเต็มแล้วอ่ะ
แล้วก็
ก็ไปตรงเนี้ย
ก็ทม
เลยถึงหลังนี่
โอเค
โอเคทุกคนเข้าใจกติกา
เข้าใจ
อ่ะเศรษฐกิจโลกพันปีทุกคนตบมือครับ
เย้
คำถามข้อที่หนึ่งเป็นเริ่มจากยุคกลางก่อนเลยนะ
อืม
ขอตอบ
อ่ะเชิญครับเอากี่เส้น
มาเลยเอามา
ยุคกลางเนี่ยเมื่อปีคศประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า คำถามครับเลโอนาร์โด ฟิโบนัชชีชายผู้นี้นะครับเขานำเอาระบบเลขหนึ่งเอ้ยนะนะ
แอะ ถามผิด
เขานำเอาระบบเลขแบบหนึ่งที่นิยมใช้กันในชาวอาหรับ ซึ่งเป็นระบบเลขที่ทำให้การบัญชีง่ายขึ้นมาก
ไอตัวไหนบอกกูมาวันนี้กูจะได้รู้ที
ตกแขนแล้ว
บอกมา
ระบบเลขนั้น เอ้ย ระบบเลขนั้น
ดุจังวะ
เรียกว่าระบบอะไรประมาณ
มากสุดกี่เส้น
สามเส้นก่อน โอเคหนึ่งสองสาม
โอ้เจ๊บางสามเลยว่ะ
สามสองหนึ่ง
เป็นเรื่องบัญชีก็เลยไม่น้อยหน้าไม่อยากน้อยหน้า
ระบบเลขอะไรครับ
ระบบเลขอาราบิก เลขอาราบิกไงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
พี่บอกว่าควรจะตอบ
ถูกต้องแล้ว ก่อนหน้านี้เขาใช้เป็นเลขโรมันเอ้เขาบอกว่าเลขฮินดูอาราบิกเอาศูนย์ถึงเก้ามาใช้ทำให้เกิดการสะดวกสบายในการคำนวณง่ายกว่าโรมันมาก มีประโยชน์อย่างยิ่งในการทำบัญชี การแปลงหน่วยช่างการวัดการแลกเปลี่ยนเงินตราไปจนถึงการคำนวณดอกเบี้ยทำให้เศรษฐกิจการค้าของยุโรปขยายตัว
โอ้โห
โอ้
แค่พอเปลี่ยนมาใช้เลขกันนี้โอ้คิดดูดิแล้วถ้าเราเกิดปี
เพราะว่ามันง่ายเนาะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย อ่ะวันนี้คุณครูจะให้ทุกคนเขียนหนึ่งถึงหนึ่งร้อยอีตรงร้อยนี่
ไปชกหน้าครูอ่ะ มาเอามาเอา
หนึ่งก็คือ i ใช่ป่ะสองคือ
เริ่มเริ่ม
i สองตัว
เริ่มอยู่
สามก็คือ i สามตัวห้าเนี่ยคือ v สี่เนี่ยคือ i แล้วก็ v หกเนี่ยคือ v แล้วก็ i
ไออะไรอะไรไม่รู้อะไรไม่รู้
i i
ไอ้เล่มึงไงเย็ดแม่
สิบคือ x แล้วก็อยู่ A แบกอ่ะคือที่ A แบกเวลานับอะไรที่เป็นทางการเขาจะใช้เลขโรมันแล้วก็มามามารู้ตอนเรียนจบว่าก็อยู่อยู่รุ่น เอ็กซ์ แอล
สมตัว
คุณจะเอาจากใคร
เอาจากปอยสองคะแนนเอาจากจิ๋วหนึ่งคะแนน
โอ้ยนี่ตอบถูกข้อแรกนี่
ใช่
ตั้งแต่เทปที่ ตั้งแต่เทปที่แล้ว
ต้องทำตายไง
ต้องทำตามแบบบลือแล้วตา
ทำเหมือน
เส้นสอง
หน้าเหมือนเจ๊เหมือนกัน
โอเค
อ่าของจิ๋วหนึ่งขีดที่จับ
มึงทำอะไร หลับแล้ว
โอเค
ของปอยแห้งยัง
แห้งแล้วค่ะ มาต่อค่ะ
ยุคนั้นเป็นยุคแรกที่มีระบบเศรษฐกิจต่างๆขึ้นมายุคกลางเนี่ยทำให้มีสิ่งที่เอาไว้แบบว่าแลกเปลี่ยนเงินตราแล้วก็เอาไว้ฝากเงินอะไรอย่างนี้โผล่ขึ้นมานั่นก็คืออะไรครับ
ธนาคาร
ธนาคาร
ธนาคารธนาคารแรกของโลก
ของโลกเลยเหรอ
เกิดขึ้นที่เมืองอะไรประเทศอะไร
โอ้โหตั้งเมืองด้วย
อ่ะเหลือประเทศอย่างเดียว
ประเทศอย่างเดียว
อ่ะประเทศอะไรประเทศอะไร
อ่ะประเทศอะไร
อ่ะสามเส้นก่อน
โอเค
ห้าเส้นเดี๋ยวห้าเส้นเดี๋ยว
อ่ะห้าเส้น
สาม
โอ้ยห้าหมด
อ๋อ เล่นหมด
ห้า
เลย
เลย
ย
ยิิง
ยิงฉุบ
งฉุบ
เอาแพ้
เอา
อ่าจิ๋วแพ้คนที่สาม
ฉุบ
อ่า
จะเสือกกูอ่ะเล่นแบบเหี้ยเลย
ประเทศอะไรครับ
ประเทศอังกฤษ
ผิดครับ
กูจะตอบ
ให้ใครบ้าง
ห้าเส้นนี้ให้ปล่อยหนึ่งเส้น ให้ถือสี่เส้น
อะไรวะ
ลงไปสี่เส้นเอาล่ะ
อ่ะ จิ๋วขีดสี่อ่ะ
วันนี้ น้องจัดมานะคะ สี่เส้นนะ
จบเจียว งามอย่างไทย
ธนาคารแรกของโลกคุณชัญชกรครับเกิดขึ้นที่ประเทศอะไร
เยอรมัน
ผิดครับไป
แน่ ลงกันไปเยอะๆทำไมวะ
เอา
น้องใบสองค่ะ
อีตาปอยแม่งเหมือนแบบ
ไม่ต้องอีหรอก
หนึ่ง
แค่คุณน่ะไม่ได้เล่นเท่านั้นแหละ
อ่าคุณประเทศอะไร
อ่ะ รัสเซีย
ผิดครับ
อ่า
น่าจะนะตอนนั้นนะยังไม่มีรัสเซียเลย
อ้าวมึงอะไร
ยังไม่มีรัสเซียเลยอะไรอะไร
อ๋อโอเค
อ่ะให้ใคร
ปอยสอง
ห้าเส้น
น้องบอยสอง
อ่าคำใบ้ไหมมันคือเมืองที่ชื่อเวนิส
ประเทศอะไรวะ
สามเส้น
ประเทศที่ที่ว่าเงิน
ไม่ต้องวิเคราะห์เยอะ ไม่ต้องวิเคราะห์ ไม่ต้องวิเคราะห์เยอะ
ที่
สามสามสองอ่ะชุบ ประเทศอะไรครับ
อิตาลี
ถูกต้องอ่ะสามเส้นคุณจะเอาจากใครบ้าง
เจ๊ปาล์มสามสามเส้น
โอเค
เอ้าเขาเขียนว่าธนาคารแห่งแรกในยุโรปว่ะ
อ้าว
อ่า
คุณโดน คุณโดน
โอเค
แล้วไม่ใช่ในโลกเหรอ
คุณโดน คุณโดนเลย
ก็ก็เอาก็
คุณไม่ได้โฉบเฉี่ยวแล้วคุณโฉบชนธนาคารแห่งแรกในยุโรปนะครับเกิดขึ้นเมื่อปีคศหนึ่งหนึ่งห้าหกสาเหตุหลักเพื่อให้คริสตจักรยืมเงินไปใช้ในการทำสงครามครูเสดและ
ครูเสพเหรอ
อูเซด
นักเรียนขาย ครับ
คุณก็ต้องโดน เพราะว่าคุณน่ะ
ใช่
คุณมั่ว
ทายผิด
ก็
มันไม่แห้ง
ปีคศหนึ่งสามสี่เจ็ดมีโรคระบาดเกิดขึ้นเริ่มจากในจีนแล้วลุกลามเข้ามาในยุโรปโรคนั้น คือโรคอะไรและ ทำให้คนตายไปกี่คน
อ๋อจะไปรู้มึงเหรอ
มันคือกาฬโรคเฉลยเลยเฉลยเลย
เอา
เอา
ตอบได้เหรอ
ทำให้คนตายไปกี่ล้านคน
โอ้ย
กูว่ากาลโลกยากกว่า ว่าอุ้ยอะไรมึงอ่ะ
สิบล้านสามสิบล้านเจ็ดสิบห้าล้านหนึ่งร้อยห้าสิบล้าน
กี่เส้น
แล้วกาลกาลโลกคืออะไร
โอ้โหอันนี้ไม่รู้ ไม่รู้แม้กระทั่งกาลาโลก
คืออะไร
นั่นสิ
อ้าว
ใครที่เป็นกาฬโรคนะจะมีสีดำขึ้นมาตามต่อมน้ำเหลืองตามจักแร้หรือขาหนีบภาษาอังกฤษเรียกว่า black death และถ้าจุดบวมดำนี้แตกออกจะเจ็บปวดแบบแสนสาหัสคนที่เป็นจุดดำเนี่ยโดยเฉลี่ยนะเป็นแล้วอีกห้าวันตาย
เป็นไปได้ โอ
อุ้ย้
ย
จริงเหรอ
บางคนเป็นตาย
อุ้ย
เป็นเพราะว่า
วันเดียวกัน
เพราะว่าเจ็บเนี่ยเหรอตายเพราะว่าเจ็บ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
อ๋อสุดท้ายโดนรถชน
เขาเขียนเขาเขียนมาแค่เนี้ย
กี่เส้น
อ่าสี่เส้นสี่เส้นสี่เส้นหนึ่งสองสาม อ้าวน้อย
น้อยออก
ออกคือแพ้นะ
อะไรวะ
เขาไม่เห็นไม่เห็นเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ออกคือชนะน้อยออก
ได้ เอายังไง
ออกคือชนะน้อยออก
น้อยออก เย้
แพ้คือชนะ แพ้คือชนะ
แพ้คือชนะ
ตอนนั้นประชากรในโลกมีแค่ประมาณสี่ร้อยกว่าล้านคน
มึงมาบอกอะไรมันตอนนี้อ่ะ
เจ็ดสิบห้าล้าน
ถูกต้องครับผม ตายไป เจ็ดสิบห้า ล้านทำให้คนทั้งโลกลดลงเหลือแค่ สามร้อยห้าสิบ ล้านคน คนยุโรปเป็นโรคนี้ ยี่สิบห้า ล้านคนก็คือ หนึ่งในสามเนี่ยนับ หนึ่ง สอง ตาย หนึ่ง สอง ตาย หนึ่ง สอง ตาย
อ้าวเธอตายเหรอ
และยุโรปต้องใช้เวลาถึง
หนึ่งเซ
หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีเพื่อจะให้มีประชากรเท่าเดิมอ่ะ
เยอะกว่าโควิดเรา
อืม
โควิดตายเท่าไหร่
ไม่รู้ครับ
<laughs> ห้าล้านป่ะ
อ๋อห้าล้านจริงด้วยห้าจุดสามล้านคน
เออจำได้ คนติดอะเยอะ
พอมันถูกแล้วมันแบบจำได้จำได้อ่ะสี่เส้นของคุณจิ๋ว
เอาไป
เอา
เอาของปอยสามเอาของเจ๊ปั๊มหนึ่ง
โอเค อืม
อืมบอยเหม็นอะ
สีเป็น
อ่ะต่อ
ประเทศใดใช้ธนบัตรเป็นประเทศแรกห้าเส้นครับหนึ่ง สองสาม อ่าสี่สามหนึ่งคุณชันจกร
อเมริกา
ผมจะตอบแบบนี้แล้วกันยุคนั้นยังไม่มีอเมริกา สี่เส้นจะให้ใคร
อ่ะก็ละสองแล้วนี่เหลืออีกกี่ก้อน เหลือแค่สองอัน
อ่าคุณกมลวัน
อิตาลี
ผิดครับ หลอกกู
เอาให้ปอยสองเอาให้ปอยสองให้จิ๋วหนึ่ง
อ่า อ่าจิ๋วตอบครับ
ประเทศจีน
ถูกต้อง ประเทศจีนนะครับ ราชวงศ์หมิงนะครับจักรพรรดิพระนามว่าหงอู่เป็นมาตรการป้องกันการลุกลานจากชาวมองโกด้วยการมอบเหรียญทองแดงเกือบทั้งหมดที่ใช้หมุนเวียนภายในให้อาณาจักรมองโกเพื่อแลกกับการที่ไม่ต้องมายุ่งกันอีกเพื่อชดเชยเหรียญทองแดงที่หายไปก็เลยประกาศว่ากูจะมีธนบัตรขึ้นมาเป็นกระดาษแล้วพอเป็นกระดาษขึ้นมาก็อุ้ยกูผลิตเท่าไหร่ก็ได้นี่หว่าก็เลยผลิตเงินขึ้นมาเต็มเลย
อ๋อ เอามาเส้นหนึ่ง
อ่ะ โอเค
อาเซียนรวมใจอาเซียนร่วมมารวมใจ
อ่ะสรุปคะแนนหน่อยมีกี่เส้นผ่านไปสี่ข้อ
สี่เส้น
แปดเส้น
สิบแปด
โอ้โห
โอ้ ข้อถัดมาเป็นยุคเรเนซองส์นะครับปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยถึงหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเป็นยุคที่แบบว่าเฟื่องฟูที่สุดของศิลปะรวมถึงมีรูปวาดที่มีชื่อเสียงมากมายหนึ่งในนั้นคือโมนาลิซาเป็นรูปที่เป็นผู้หญิงหนึ่งคนที่ไม่รู้ว่าเขายิ้มหรือเสียใจหรือโกรธหรืออารมณ์ไหนอยู่ ใครวาดรูปโมนาลิซาครับ
แม่งเอ้ย
โห
ปอยออินเลยครับ
สี่เลโอนาร์โด ดาวินชี
ถูกต้อง ลีโอนาร์โด ดาวินชี ดาวินชี อัจฉริยะรอบด้านเป็นทั้งนักประดิษฐ์ศิลปินและผู้วาดภาพศิลปะให้มีลักษณะเป็นสามมิติ ผลงานที่มีชื่อเสียงคือ The Last Supper อ่าอย่างนี้บอกว่ากับโมนาลิซาเป็น
อ๋อ
ใช่
ผู้ริเริ่มวิชากายวิภาคศาสตร์พร้อมรายละเอียดทางสรีรวิทยาของมนุษย์ปอยสี่เส้นคุณจะเอาจากใครครับ
จิ๋วสามจะป้ามหนึ่ง
จิ๋วสามลงไปเท่าไหร่นะจิ๋วสามลงไปเท่าไหร่นะ
จิ๋วสามน้องไปแล้ว
จิ๋วสาม
<laughs> ชื่ออะไรอ่ะ อะไร โซโลโซโล
ชาวร็อก เหยียดแหวะ
การทำบัญชีเนี่ยพื้นฐานสุดๆเลยคือจะมีการเครดิตและก็เดบิต
เดบิตค่าใช้จ่ายเครดิตเงินสด
เฮ้ยเด
ยังไม่ถามเหรอ
ยุค Black Death หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ถึงหนึ่งสามเก้าเก้า ประเทศอะไรคิดไอ้ระบบเครดิตเดบิตนี้ขึ้นมา
เออ กูก็อยากรู้
ไม่ใช่แค่มึงอยากรู้นะกูก็อยากรู้
กี่เส้น
เจ็ดเส้นครับ
โอ้โห
คุณว่ามันง่ายอย่างนั้นเหรอ
ปอยสี่ไอจิ๋วสามเจ๊ปามสองอ่ะปอย
สี่ เยอรมัน
ยุคนั้นยังไม่มีเยอรมัน
เอาคนละสองเดี๋ยวกูตอบเยอรมันอีกรอบ ตลกยังตลกยัง
ไม่ก็
หนึ่ง สอง
เฮ้ยมึงสองเส้น
เหยียดแหวะ
คุณทำไมจิ๋วป่ะอ่าประเทศอะไร
ฝรั่งเศส
ผิดครับ
เราจะแบบสามเลย
โอเคอ่ะเจ๊ปาม
อังกฤษ
ผิดครับ
เอาไงเอาไง
มึงแค่อยากขีดแล้วนี่
ไอ้จิ๋วสอง
แม่งเอ้ยอุ้ยหน้าโว้ยไม่ เห็นหน้าตัวเองโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์อีกด้านหนึ่ง
เงียบ
คำใบ้ก็คือมันอยู่ในข้อที่ผ่านผ่านมานั่นแหละหมายถึงว่าความเกี่ยวเนื่องอะไรกันพวกนี้นะ
บอกแค่เนี้ย คุณก็ต้องบอกตั้งแต่แรกไง
สามเส้นนะครับหนึ่งสองสาม
เร็ว
เออหนึ่งพอ
อ้าวหนึ่งสองสาม
เจ๊
แพ้แพ้ก่อน
แม่กูเล่นยังไงกูก็แพ้แม่งเล่นเอาดาวอิตาลี
เอา ถูกต้องอ้าวสามเส้นเอาจากใคร
เจ๊ปาล์มสองไอจิวหนึ่ง
เมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นเมืองเวนิสใช่ไหมที่เป็นคนคิดธนาคารอะไรอย่างนี้ขึ้นมาใช่ป่ะแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ย้ายจากเวนิสเนี่ย
ปกติ หนึ่งแล้วนะหนึ่งแล้วนะ
ไปประเทศเดียวกันก็คือนครรัฐฟลอเรนซ์และธนาคารเนี่ยก็เป็นคนคิดระบบบัญชีคู่ธนาคารเมดิชี
การคิด โอ้ย ตอนแรกจะตอบแล้ว
ยาวจัง
สรุปคะแนนก่อนมาอ่ะเจ็ด แปดแล้วก็สิบห้าครับผม
เย
เหลืออีกส้องข้อในยุคช่วงหนึ่งห้าแปดกว่าๆเนี่ยศาสนาคริสต์เนี่ยถือว่าเป็นศาสนาที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวยุโรปและมีอิทธิพลทางใจมากๆกับชาวยุโรปและมีอิทธิพลไปทั่วโลกเลยทำให้มันเกิดความศรัทธาในศาสนาที่มัน มันเรียกว่ามันมากเกินความพอดีครับนักบวชใช้เงินฟุ่มเฟือยไปหมดเลยมีเลยมีบาทหลวงคนหนึ่งบาทหลวงไพรวันเนี่ยเขาลุกขึ้นมาบาทหลวงคนหนึ่งเนี่ยลุกขึ้นมาปฏิวัติสร้างนิกายใหม่ขึ้นมานิกายนั้นชื่อนิกายอะไรครับ
กี่เส้น
สูงสุดเจ็ดเส้น
เจ็ด
เจ็ด
หก
แพ้ได้แพ้ได้ตอบหนึ่งสองสาม
แพ้ใช่ไหมโอเค
โปรเตสแตนต์
ถูกต้อง
ไอจิวเจ็ดเส้น
อันนี้ก็คิดเองนะว่ามันน่าจะมาจากการที่เขาเป็นผู้ประท้วงประท้วงภาษาอังกฤษคือ protest พอแบบเอ้ยกูไม่พอใจกูจะประท้วงกูตั้งเองกูชื่อ protestant
อ๋
อ
อ
อื
ม
่า
แหมกูว่ามันผ่ากลางแน่กูว่าแล้ว
คือยุคนั้นเนี่ยมันเป็นยุคที่แบบว่าหาเงินกันได้แย่มากในทางคริสตจักรนะคือสมมุติเราทำผิดอะไรมาเนี่ยเราสามารถไปซื้อใบไถ่บาปได้สมมุติขับรถชนใครมาซื้อใบไถ่บาปปุ๊บหายเลยหายเลย
เขาข้างศาสนาไงยุคนั้นน่ะมันคือยุคหลังเรเนซองส์เว้ยอันเนี้ย
อืม
ใช่ไหม
เนี่ย
ใช่ใช่ใช่อ่าโอเคตบมือให้กับนิกายโปรเทสแตนต์ด้วยครับ
ใช่
เย้
อ่าข้อสุดท้ายนะครับตลาดหุ้น
หุ้นอะไร
หุ่นยนต์
หุ้นยนต์ ตลาดหุ้น
หุ้นอะไร
หุ่นยนต์
หุ้นยนต์อะไรเล่าตลาดหุ้น
หุ้นอะไร
หุ้นยนต์ตลาดหุ้น
พูดอะไร
หุ้นยนต์
ตลาดยนต์
เลิศเยิน
ตลาดหุ้น
หุ้นอะไร
หุ้นยนต์ เกิดขึ้นครั้งแรกในปี หนึ่งพันหกร้อยสอง โดยมีบริษัทชื่อ วี โอ ซี เขาระดมทุนเพื่อไปทำการค้ากับตะวันออก และตอนนั้นเขาอะอำนาจเยอะมาก เยอะถึงขนาดว่ารัฐบาลแต่งตั้งให้บริษัทเนี่ยมีกองทหารเป็นของตัวเอง มึงจะไปตีใครนะ ไปเลย
โอ้ได้เลยเหรอ
ไม่ไม่ต้องมาขอ
อันนี้เล่าถึงทุกวันนี้หรืออดีตนะอดีตนะโอเค
อดีตอดีต ตัดสินคดีความต่างๆได้เองบริษัทอะ
อุ้ย บ้า
การที่เขามีอำนาจเยอะขนาดนี้เนี่ยทำให้คนมาลงทุนกับเขาเยอะมาก เพราะว่าการออกเรือไปแล้วกลับมาทีนึงเนี่ย
อืม
มันกำไรมากๆ
รวย
มีนักเศรษฐศาสตร์ของยุคนี้เนี่ยเคยคำนวณมูลค่าบริษัทของเขาเอาไว้ มูลค่าบริษัทที่นักเศรษฐศาสตร์เขาตีราคาบริษัทนี้ออกมา เท่าไหร่ครับ เอาเทียบกับสมัยนี้จะเป็นเท่าไหร่ สามหมื่น ล้านดอลลาร์
เท่ากับ
สองครับ แปดแสนล้านดอลลาร์ ข้อสามครับ สองล้านล้านดอลลาร์ ข้อสี่ครับ เจ็ดล้านล้านดอลลาร์ อออินได้เลยครับ หนึ่ง สอง สาม
แปดเส้น
แปดเส้น สามเส้น หนึ่งเส้น อ่ะ คุณตอบเท่าไหร่ครับ
สอง ล้านล้านดอลลาร์
มั่นใจไหมครับ
มั่นใจ
นี่คุณมีกี่เส้น
แปด
แล้วคุณลงแปด
แปด
ผิดครับ
โอเค
อ่ะ คุณจะให้ใครบ้าง
ให้จิ๋วหมดเลยเอา
ลืมตา ปอย
บอย
คอคอควาย
เขาตอบเขาตอบ
โอเคผิดครับ
ไอ้เรื่องของ
เอา มึงบอก
เอาตอบไปจิ๋ว
โอ้ยคอควาย
ตอบขอไข่
ขอไข่อะไร
สามหมื่นล้านว่ะ
นั่น
นั่นกอไก่
ผิดครับ
ให้เอาให้ปอย
ไอรอนแมน
เร
เหลือแค่สองช้อยคือกอกับงอ
วัดตดนี่
อ่ะ อื้อหือ
อุ้ย
หมดตดอย่างแรงเลย
คำใบ้นะคำใบ้นะเมื่อปี สองพันยี่สิบ บริษัท Apple มีมูลค่าบริษัท สอง ล้านล้านดอลลาร์ เหลือช้อยก็คือ สามหมื่น ล้านดอลลาร์ หรือ เจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ ออกอินได้เลยครับ
กูว่ากูได้ถมกูว่ามีถมงานนี้
ออกอินได้ครับ หนึ่ง สอง สาม
นี่เอาอินแล้วนะอาจจะดูไม่เอาอินแต่เอาอินแล้ว
เก้าสิบสิบเอ็ดน้องมามสามจิ๋ว
สาม สิบสอง
คุณจิ๋ว
เอาช้อยไหนหนึ่งหรือสี่
หนึ่ง
ผิดครับผมเขามีมูลค่าบริษัทตีมปัจจุบันถึง
ว่าตีเป็นปัจจุบัน
เจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐหรือสองร้อยสิบ
โอ้ เยอะ
ล้านล้านบาทครับผม สิบสอง เส้นจะให้ใครบ้าง
ให้เจ๊อะเจ๊ก็จะวาดหน้าจิ๋วดีๆ
น้องไปน้องไปมีสิบเส้นเอง
เอาแล้วมึงทำไมมึงนับได้สิบ
เอา
สี่เจ๊ปามนับ
สอง
เอา
ให้
ทำไมมันจะเกิดอะไรแบบนี้ขึ้น
เนี่ยก็ถือว่าจิ๋วลงสิบสองเอาหยิบมาอีกสองเส้น
อะไรวะ นี่
ขอโทษ
ไว้ใจไม่ได้เลยกูไม่ให้ไปแล้วไอ้ปอย
แต่ถ้าจิ๋วแบ่งให้เจ๊เจ๊ไม่ชนะแต่ว่าเจ๊ก็ไม่ว่าหน้าจิ๋ว
มึงเอาไปทำไมนี่
อ่ะอ่ะ
เอาไปเพิ่มอีกทำไม
อ่ะให้เส้นหนึ่งอ่ะยินดี
ให้เส้นหนึ่งก็ไม่ต้องให้
ยินดีด้วยภาวะเงินเฟ้อเงินเฟ้อ
เจ๊ปามเหลือสี่จิ๋วเหลืออะไร
สี่
สี่
อุ้ย
จิ๋วเหลือสี่
ก็บอยก็สามสิบนับแปดลบแปดยี่สิบสอง
สี่สองแปด ปอยมียี่สิบสองเส้นปอยชนะ
เย้
อ่าและนั่นก็คือหนังสือเศรษฐกิจโลกพันปีนะครับ
กับ
เล่มนี้สามร้อยห้าสิบบาท
อายไลเนอร์พันเส้น
ยังมีเรื่องอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย เล่มนี้นี่ดีมากๆ โอเคประมาณนี้ครับผมใครที่ชอบคลิปของเราและอยากให้พวกเราทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับใครที่ชอบคลิปของเราก็สามารถ
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ตรงนี้นะคะ
ไปแชร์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 
แชร์ แชร์แชร์แชร์